สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องจูนฝ่ายชาแนลมาแล้วครับมื้อนี้มาเฮ็ดเมนูข้าวปุ้นซาวเนาะครับเนาะ มาจ๊วดๆนำกันครับพี่น้องครับ อันดับแรกเราก็ลวกผักก่อนนะครับเอาผักบุ้งลวกก่อนนะครับเนาะ ให้น้ำมันเดือดๆจึงเอาผักลงไปลวกนะครับเนาะพี่น้องเนาะ มาครับจ๊วดๆนำกันครับ ต่อไปก็บักถั่วลงครับลวก มื้อนี้สิมีผักสามอย่างครับ กะหล่ำแล้วก็บักถั่วแล้วก็ ผักบุ้งนะครับเนาะ เป็นผักแกล้มกับข้าวปุ้นซาวเนาะครับเนาะ นัวๆนำกันนะครับพี่น้องเนาะ ไปลวกให้มัน สุกเนาะครับเนาะไปแช่น้ำเย็นนะครับ เพื่อให้มันกรอบเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปก็กะหล่ำนะครับเนาะลวก อืมใส่ ลวกมันสุกนะครับเนาะ หลายนำกันนะครับเนาะ ต่อไปก็ลวกเส้นเนาะครับเนาะ แต่ของจูนสิเอาแบบสำเร็จเนาะครับเนาะ แล้วแต่สะดวกเนาะครับเนาะบางคนก็ไปซื้อแบบ เป็นถุงก็ได้ครับมาลวกเอาเองนะครับแต่จูนนี่ เอาแบบสำเร็จเลยเนาะครับเนาะพี่น้อง ลวกเส้นนี่มันร้อนมันนี่เนาะครับเนาะมันแตกออกจากกันเนาะครับเนาะ แล้วก็ไปพักใส่น้ำเย็นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ลวกแล้วก็ไปพักใส่น้ำเย็นนะครับเนาะ พี่น้อง พักใส่น้ำเย็นให้มันเรียบร้อย พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ ปลาร้าลงไปนะครับ ให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับจึงใส่ปลาร้ามันจั่งสิ บ่อั่นคาวเนาะครับเนาะมันก็จั่งสิแตกใส่กันนะครับ ใส่ปลาร้าแล้วเราก็ใส่กะปิลงไปนะครับเนาะ ไปนี่ คนให้มันเข้ากันนะครับเนาะ ผงนัวลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับเนาะเพื่อที่จะมันตัดเค็มเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักหวานแหน่ก็ใส่น้ำตาลหลายแหน่นะครับเนาะ จูนบ่ค่อยมักหวานปานใดครับเนาะเราก็ใส่น้อยหนึ่งก็ได้ครับ น้ำนี่จูนใส่ ลิตรหนึ่งนะครับ ตามปริมาณ เราสิกินเนาะครับเนาะเราก็ได้เฮ็ดหลายก็ใส่น้ำหลายเนาะครับเนาะ สูตรของคุณยายนะครับนะ มามาจ๊วดๆนำกันพี่น้องเนาะ มันก็แล้วแล้วครับเนาะน้ำ น้ำข้าวปุ้นซาวเฮา เฮาก็มาจัดเรียงใส่จานนะครับ
Oh yeah.
เรียงใส่จาน นี่มีคนมา กินหลายครับ น้องหลาแล้วก็ น้องสาวหลานะครับนำมากินนำกัน ครับจัดเรียงใส่จาน มาบัดนี้เฮาก็สิตักน้ำข้าวปุ้นซาวใส่นะครับเนาะราดลงไปนะครับเนาะพี่น้อง จ๊วดๆนำกันนะพี่น้องเนาะ วิธีการเฮ็ดก็บ่ยากหรอกครับ ก็ ใส่กะปิ ใส่ปลาร้าลงไปนะครับเนาะ แล้วก็ผงชูรส น้ำตาลน้อยหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ปรุงเอาครับบัดนี้ พี่น้องจ๊วดๆเฮาก็ปรุงเครื่องโรยพริกผงเข้าไปบัดนี้มัก เผ็ดก็ใส่หลายนะครับมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยเดียวนะครับเนาะก็คนให้มันเข้ากันนะครับเนาะพี่น้องเนาะจ๊วดๆนำกันครับพี่น้อง โอ้เป็นตาแซ่บนะครับ มาๆครับพี่น้อง
มาใหญ่มาก